ยังเป็นคำถามว่าจะลดราคาอีกหรือไม่
กับราคาจำหน่าย Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เพราะ Suzuki Ertiga Hybrid รุ่นท็อปล่าสุดเหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในราคาที่ห่างกัน สองแสน บาท
ล้อลอยใน Suzuki Ertiga Smart Hybrid ล้อลอย สิบห้า นิ้ว แต่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid เป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว อีกทั้ง เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ให้ล้อไหล่เป็นล้อ full size นะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว แต่ Ertiga Smart Hybrid เป็นล้อกระทะสำหรับยางอะไหล่ก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วเช่นเดียวกัน แต่ Ertiga Hybrid ไม่มีตรงนี้นะครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถมีเฉพาะ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid
เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid มีแร็กหลังคา ส่วน Ertiga ไม่มี
แม้ว่าจะมีแบตเตอรี่เพียงโมดูลเดียวช่วยในการไต่เขานะครับ ทางคดโค้งเป็นไปอย่างสบายๆคล่องตัว ประทับใจในเรื่องของความสมบุกสมบันในการใช้งาน
คลิปเต็มที่ YouTube Drive Tripper